บุรี ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามชุก ท่านนายกเทศมนตรีร่วมงานผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับ ผมก็ต้องขอชื่นชม
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงศ์ยืน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
อันนี้อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะสี่สิบ
ห้องนี้สี่สิบค่ะ เป็นชาย
เป็นผู้ชาย
มีทั้งหมดให้ครบ
ทางผู้หญิง
เพิ่มให้ตอนนี้เป็นสามห้อง
ตอนนี้มีฝักบัว
เราใช้แค่สามสามสามห้องน้ำ
มันอยู่ตรงไหน จุดจุดจุดที่จะต้องเอาขยะติดเชื้อไปไว้สาธารณสุขอำเภอ ท่านผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธรระลอกที่สี่คือเมษายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอด่านช้าง ได้รับได้
ของอำเภอด่านช้างเรานะครับ นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงงานน้ำตาลมิตรผลและคือ ยังมีบริษัทห้างร้านต่างๆเหลา
เช้ามีพยาบาลประจำสามคนค่ะแล้วก็มีน้องผู้ช่วยอีกคนนึง
ที่นี่เรามียาอะไร ก็เดี๋ยวจะมี อันนี้ประปาของภูมิภาค
ของที่ด่านช้าง
มีฝักบัวให้ใช้
เดี๋ยวล็อกครับ
ล้างจาน